สวัสดีครับ จะมารีวิวขาย Isuzu Rodeo เครื่อง 2008 เทอร์โบ เดี๋ยวพาจะมาชมมีอะไรบ้าง กันชนหน้า PSK มีวินเบิกใหม่ ADM 12,000 ปอนด์ ใหม่ๆไม่เคยใช้ กันชนหน้าสามเขา ไซส์เรียว บันไดข้าง ชมสีสันไปด้วย บันไดหลัง PSK ชมสีสันเป็นไง อันนี้เป็นล้อขอบ 16 เบิกใหม่ -30 ยางโอตานิคิง 35 นิ้ว ยางปี 21 ดอกหนาตึบ แทบไม่เคยใช้ พาชมคันนี้เป็น วางช่วงล่างเป็น คาน 78 นะครับ วางเป็นแหนบหน้า ดูชมรอบๆ ชมช่วงล่างก่อน ซุ้มโช้คเป็น เลนโช เครื่องแห้งๆนะครับ โอเค ชมภายใน แผงประตูมีแตก สะอาดดี มีเบาะ ตามร่องรอยการใช้งาน รวมๆสวย โอเค เดี๋ยวมาฟังเครื่อง แอร์เย็นนะครับ เพลงมีฟัง เดี๋ยวพามาชมเครื่องก่อน เดินนิ่งๆ หลวมไหม เครื่องแน่นๆครับ ไม่มีไอ โอเค เพิ่งวิ่งมาเพราะน้ำร้อน อย่าไปเปิด เทอร์โบเดิม เดี๋ยวไปฟังเสียงดูเป็นไงบ้าง ขับทางยาวได้ โอ้ควันดำเลย คันนี้แจ้งยกสูงเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้แจ้งวางคาน ขาย 315,000 ใครจบราคาเต็มโอนให้ครับ ขอบคุณครับ